อุณหภูมิกับการเปลี่ยนสถานะตอนที่หนึ่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกค่ะ เมื่อคาบที่แล้วเพื่อนๆได้เรียนเรื่องหน่วยการวัดอุณหภูมิกันไปแล้ว คงพอจะจำกันได้ใช่ไหมคะ ว่าอุณหภูมินั้นหมายถึงระดับความร้อนของสารหรือของวัตถุ เมื่อวัตถุได้รับความร้อนเพิ่มขึ้น อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ แต่เอ เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นจะทำให้สารหรือวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอุณหภูมิกับการเปลี่ยนสถานะของสารกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้น เพื่อนๆต้องมาทำความรู้จักก่อนนะคะ ว่าสารนั้นหมายถึงอะไร สารหมายถึงสิ่งที่มีตัวตน มีมวลหรือน้ำหนัก ต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ เช่น ดิน หิน อากาศ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราจัดเป็นสารทั้งนั้น สารแต่ละชนิดมีสมบัติแตกต่างกัน ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะได้ การที่สารมีสมบัติแตกต่างกัน และมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสถานะได้แตกต่างกันนี้ ถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะของสารแต่ละชนิด ดังนั้นจึงมีการใช้เกณฑ์การพิจารณาและอธิบายสมบัติของสารมาจัดจำแนกสาร และมีการทดสอบสมบัติของสารเพื่อพิสูจน์ว่าสารนั้นเป็นสารชนิดใด เพราะหากอาศัยแต่การสังเกตหรือมองเห็นเพียงอย่างเดียว ในบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะตัดสินได้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้ความรู้ดีๆในคาบเรียนในวันนี้กันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เพื่อนๆจะมาสนุกกับการทำกิจกรรมแล้วค่ะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สารคือสิ่งที่มีตัวตน มีมวลหรือน้ำหนัก ต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ ซึ่งสามารถแบ่งสารออกเป็นสามสถานะคือ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส และความร้อนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ วันนี้ได้ทั้งความรู้และความสนุกเลยใช่ไหมคะ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น เพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้คงต้องบอกลากันแล้ว ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ